มีดต้นแบบปีหกหนึ่ง หลวงพ่อพัดปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดสวรรค์ มีดวัดพิเศษต้นแบบเล่มเดียวในโลก อาจารย์เอตั้งใจจะจัดสร้าง แต่ลายตอกมันเยอะช่างบอกไม่ไหว เลยไม่ได้จัดสร้างจึงกลายเป็นเล่มเดียวพิเศษ มีเล่มเดียว มีดต้นแบบ ตอกลายยันครูหลวงพ่อเทพสัตทะเล ตอกอักขระเป็นคาถาที่หลวงพ่อใช้เสกมีดหมอ คืออาวุธทั้งสี่ประการของมหาเทพ ใบมีดขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณสิบนิ้ว ใบมีดตีจากเหล็กช่อฟ้าวัดวังน้ำเต้าพิจิตรปีสองสองที่อาจารย์เอได้บูรณะอุโบสถประมาณปีห้าเก้าหกศูนย์ เอาเหล็กช่อฟ้าสี่ช่อมาตีแผ่แล้วแต่งใบแบบมีดมหาการปีหกศูนย์ ตอกโค้ดพัดเก้าเจ็ด อาจารย์เอเข้ากันเอง บรรจุตะกรุดจานมือ อุดกันด้วยผงพรายเทพกุมารตามตำราหลวงพ่อเทศนั่นคือถ่านไฟคนตายวันเสาร์เผาวันอังคาร วันเจ็ดวันสามโบราณอาจารย์เรียกว่าผงดับอาถรรพ์รวมทั้งเกศาหลวงพ่อพัดชานหมากจีวรสีพึ่งครั่งและผงวิเศษต่างๆมากมาย ด้านละฝักเป็นไม้ช่อฟ้าอุโบสถปีสองสี่แปดสี่วัดลำปดาใต้ซึ่งเป็นช่อฟ้าช่อเอก จานเครื่องคำว่าต้นแบบที่สันมีด มีดต้นแบบในตำนานเล่มเดียวในโลก สำหรับท่านใดที่มีแบบนี้ผมรับเช่านะครับหรือท่านใดที่อยากจะได้ไปบูชาก็ ทักสอบถามมาได้นะครับ